อันนี้เป็นวิธีการจับปลาที่จะไปกินใช่ไหมคะ ปลากระทะใช่ไหมอืม <laughs> ฮะ
กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ยินดีต้อนรับนะคะ ว่าแต่ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมเอ่ย อะไรนะ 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 ก็การจัดการเรียนการสอนไง ของกลุ่มสาระเนี้ยมีการจัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในรูปแบบ ซี บี แอล ในรูปแบบ พี บี แอล นะคะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ครูตุ๊กตา ครูที่สอนวิชาเคมี
ไม่มัดนะคะข้อที่สามควร
เดี๋ยวมาดูว่าเป็นไงบ้าง
ติดกระดุมให้ครบทุกเม็ดข้อที่สี่ ใส่อะไรนะลูกรองเท้าที่ หุ้มมิดชิดส้นสูงห้ามนะคะสองคือ ใส่แว่นตาเพราะว่าบางทีเราต้องใช้สารเคมีที่มันระเหยถูกไหมใส่หน้ากากแล้วก็ใส่แว่นตาให้เรียบร้อย
ว้าวว้าวว้าว การทำงานเป็นทีมมีความสำคัญมากนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเด็กๆทำงานคนเดียวรับรองค่ะ จะสำเร็จได้ แค่นิดเดียว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำงานเป็นทีม มีเพื่อนช่วยเหลือกัน เราไม่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ แต่เพื่อนๆมีความคิดเห็น มีความคิดแบบเนี้ยเราก็มาช่วยกันแก้ปัญหา และจะทำให้ปัญหาตรงเนี้ย คลี่คลาย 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 ถูกต้องเลยค่ะ ปัญหาตรงนี้คลี่คลายได้แน่นอน
Goal!
ปังปังปัง ในคลิปต่อไป เราได้เจอตัวจริงแน่นอนค่ะ กับคุณครู ตุ๊กตาคนสวย คุณครู ฝึกสอนที่มาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และคุณครูอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งสวยทั้งเก่ง ทั้งหล่อด้วยนะคะ รอบต่อไปได้ชมและได้เจอกันแน่นอน ว้าวว้าวว้าว